วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นรถในฝันใครหลายคน Lamborghini Huracan Sterrato นะเป็นรถที่ดีไซน์มาเพื่อสายลุยโดยเฉพาะ เห็นโลโก้นี้จะรุ่นไหนก็ได้อะสมรรถนะการขับขี่เนี่ยเขามีการปรับจูนพิเศษทางที่เขาซ่อมสร้างอยู่เนี่ยก็แบบเสียวแทนเลยแต่คันนี้ผมว่าไปได้สบายใจขึ้นตัวคาลิปเปอร์เบรกสีแดงจานเบรกเป็นเซรามิกขนาดใหญ่นะ supercar เตี้ยๆที่แหลกคุณจะเห็น diffuser ที่เขาดีไซน์มาพิเศษสำหรับสายลุยเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันต่อมือจับเปิดประตูนะครับต้องดันอย่างนี้นะ หลักการขึ้นลงรถ supercar รถ sport car เตี้ยๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราลงก้าวไปอย่างนี้นะ หลักการง่ายๆแอร์นะครับดีไซน์มาเป็นคาร์บอนเกียร์ R เกียร์ P เกียร์ N ถ้าคุณอยากจะขับเกียร์ D เกียร์ด้านหน้า soft เวลาคุณนั่งเนี่ยคุณจะจม Alcantara ทั้งวง ตบซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้าย นี่คือไฟสูง 3 2 1 นี่มันคือเหตุผลว่าทำไมรถประเภทนี้ถึงต้องมีช่องจอด supercar V10 5.2 ลิตรเทอร์โบ 610 แรงม้า0ถึง100 คันนี้นะครับอยู่ที่ 3.4 วิส่วน0ถึง200 เพราะมีจำนวนจำกัดแล้วไม่แน่ใจว่าตอนนี้ใกล้จะหมดหรือยัง ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง cokey p ผู้ชมนะครับคลิปนี้เปิดในรถเลยนะฮะไม่อยากลงจากรถเลยไม่ใช่เลยลงยากนะครับหยอกวันนี้เราอยู่กับรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นรถในฝันใครหลายคนแล้วก็ตอบโจทย์หลายๆอย่างเลยเพราะว่าเรารู้กันดีอยู่แล้วรถ supercar รถ sport car นะส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ ground clearance เตี้ยๆนะฮะเพื่อจุดศูนย์ถ่วงที่ดีเพื่อการวางเครื่องที่แบบต่ำใช่ไหมแต่คันนี้ผู้ชม วันนี้เราอยู่กับ รถ supercar ที่สามารถลุยสามารถขับแรลลี่ความเร็วสูงได้นะครับนั่นก็คือด้านหลังผม Lamborghini Huracan Sterrato นะครับเป็นรถที่ดีไซน์มาเพื่อสายลุยโดยเฉพาะนะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นรถ supercar นะเพราะฉะนั้นคันนี้ตอบโจทย์หลายด้านเลยนะครับรวมไปถึงการตกแต่งนะที่เน้นความลุยความบึกบึนมากขึ้นเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะฮะเจ้า Lamborghini Huracan Sterrato คันนี้ราคาค่าตัวนะเริ่มต้นนะ 26.69 ล้าน คันจริงภายนอกภายในจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยววันนี้ผมพาชมกันแบบเจาะลึกเลยนะครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง cokey p ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยเนาะเปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้รอยเซนโซกาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุดหาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวรอบคันกันเลยดีกว่าว่าภายนอกภายในน่าสนใจขนาดไหนไปกันเลยครับ เห็นโลโก้นี้นะครับจะรุ่นไหนก็ได้อะพูดตรงๆแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเขาคือ boy toy เขาคือรถในฝันใครหลายคนรวมถึงผมด้วยนะครับ Lamborghini ด้านหน้าของผมนะฮะอย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นสายลุยนะเป็นสายแรลลี่ที่สามารถขับขี่เป็นแบบทางฝุ่นทางทรายนะครับความเร็วสูงได้เลยแล้วก็สมรรถนะการขับขี่เนี่ยเขามีการปรับจูนพิเศษโดยเฉพาะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอบโจทย์แน่นอนหลายๆด้านนะครับด้านหน้าผม Huracan Sterrato นั่นเองก็ต้องบอกก่อนว่าเขามีจำนวนจำกัดนะแล้วก็ในไทยเนี่ยโควต้ามาที่ประมาณ10คันเองนะบอกเลยว่าลูกค้านะครับน่าจะเข้ามาจองแล้วก็หมดภายในเร็ววันนี้แต่วันนี้ cokey p ได้รับเชิญจากทาง Lamborghini ให้มารีวิวนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาชมภายนอกภายในแบบเจาะลึกกันเลยนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องมิติตัวถัง Dimension กันก่อนนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอยากทราบว่าเฮ้ยมันสูงขึ้นขนาดไหนความ wide body wide ขึ้นอย่างไรบ้างนะครับเอาเป็นว่าเราลง detail กันเลยดีกว่านะครับ Dimension Huracan Sterrato คันนี้นะครับความยาวจะอยู่ที่ 4,525 มิลลิเมตรความกว้าง 1,956 มิลลิเมตรความสูง 1,248 มิลลิเมตรส่วนระยะฐานล้อหรือ wheelbase เนี่ย 2,629 มิลลิเมตรน้ำหนักโดยรวมคันนี้นะครับตัน 4 เท่านั้นเองนะ 1,470 กิโลกรัมนะครับราคาค่าตัวเริ่มต้นนะอยู่ที่ 26.69 ล้านเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณซื้อคุณก็ต้องไป config เพิ่มอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่จบกันไม่ต่ำกว่า 30 อยู่แล้วแหละแต่เนี่ยเริ่มต้นคือ 26.69 ก็เป็นว่าคุณได้รถสายลุยประมาณนี้สิ่งที่แตกต่างจากความเป็น Huracan ปกตินะรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับเราไล่ list กันแบบนี้ดีกว่าในส่วนของการที่เขาดีไซน์มาพิเศษแบบเนี้ยเพื่อตอบโจทย์คนที่ชอบลุยนะครับทั้งขับทางทะเลทรายนะครับจับขับทางที่เป็นแบบออฟโรดนิดๆหน่อยๆอะไรแบบเนี้ยคันนี้ไปได้แน่นอนนะครับเพราะผมเห็นสื่อต่างชาตินะครับยูทูบเบอร์ต่างชาติเนี่ยเอาไปหวดกันในทะเลทรายเอาไปหมุนกันในทะเลทรายโอ้โหเรียกได้ว่าสนุกสนานมากๆนะครับโดยคันนี้ความสูงใต้ท้องรถเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก Huracan ปกติมาที่ประมาณ 44 มิลลิเมตรนะครับความกว้างสำหรับส่วนล้อด้านหน้านะครับมากขึ้น 30 มิลด้านหลัง 34 มิลแล้วก็มีการเพิ่มเติมนะแผ่นอลูมิเนียมใต้ท้องรถด้วยเพื่อช่วยป้องกันนะครับเวลาเราไปลุยหนักๆแล้วก็บริเวณธรณีประตูนะครับเสริมแรงให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นแน่นอนสายลุย แล้วก็ diffuser ท้ายมีการดีไซน์พิเศษด้วยแล้วก็รุ่นนี้จะมีการปรับจูนนะครับเรื่องของช่วงล่างใหม่ด้วยนะครับในโหมด Strada แล้วก็ Sport มีการ calibrate ใหม่แล้วก็จะมีโหมด Rally เพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็นครั้งแรกที่ Huracan มีโหมด Rally เพราะฉะนั้น แน่นอนพิเศษมากๆ ด้านหน้าเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็มีเรื่องของสปอตไลท์เวลาเราเปิดไฟสูงนะครับ แล้วก็การดีไซน์ที่เน้นแบบลุยๆ แบบนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันดีกว่านะครับ จริงๆก็คือตัวถัง Huracan นั่นแหละนะครับ แต่แค่คันนี้ยกสูงมีการตกแต่งเพิ่มเติมมา ไฟหน้านี้ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ Huracan นะครับ Daytime Running Light เป็นทรง Y แบบนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย ซึ่งหน้าตาเขาดุดันมากนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือชุดตรงนี้ ผมมองว่าสวยนะ คือผมอาจจะเป็นคนที่ชอบรถแบบสายลุยอยู่แล้ว ตรงนี้คือไฟโปรเจคเตอร์ที่เพิ่มเติมความสว่างเวลาคุณเปิดไฟสูงนั่นเองเป็นสปอตไลท์สีขาวเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูโลโก้ Lamborghini ตรงนี้ นะครับชิ้นด้านหน้านะฮะจะมีการดีไซน์ที่มี intake นะขนาดใหญ่อยู่แล้วตามสไตล์รถ supercar นะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาด้านข้างคือโป่งซุ้มล้อนะครับที่เขาแปะตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามา เพื่อให้รถมันดูลุยมากขึ้นนะครับสามารถรองรับล้อนะครับยางที่สามารถตะกุยได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ intake ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีอีก layer หนึ่งนี่ด้านล่าง นี่คือด้านหน้าตรงของ Huracan Sterrato นะครับมาดูความสูงขึ้นมาหน่อย เห็น supercar บนท้องถนนเนี่ยเรายังเสียวเลยใช่ไหมขับบนถนนประเทศไทย เจอ เนินนะครับ เจอลูกระนาด เจอทางที่เขาซ่อมสร้างอยู่เนี่ยก็แบบเสียวแทนเลยแต่คันนี้ผมว่าไปได้สบายใจขึ้นเนี่ยตรงนี้จะมีความต่างจากรุ่นปกติ ดีไซน์ให้ดูแบบบึกบึนแล้วก็ด้านล่างจะมีแผ่นอลูมิเนียมกันนะครับเรื่องของ damage ที่จะเกิดขึ้นเวลาเราไปขับลุยหนักๆเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ครบและนี่คือด้านหน้าตรงเอกลักษณ์ชัดเจนแล้วก็โคตรเท่เราจริง นะครับแล้วก็บนหลังคามี rack มาด้วยนะ นี่คือสิ่งที่เขาเพิ่มเติมเข้ามา จริงๆต้องบอกก่อนว่าคันที่เรารีวิวคันนี้นะครับมีการ config เพิ่ม option บางอย่างไปแล้วนะ ไม่ใช่ราคาเริ่มต้น 26.69 นะ ยางติดมาให้จากโรงงานนะครับจะเป็นยางแบบนี้เลยตัวคาลิปเปอร์เบรกสีแดงจานเบรกเป็นเซรามิกขนาดใหญ่นะครับเป็นล้อขนาด 19 นิ้วเนาะ235 40 R19 ในกรุซุ้มล้อเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเราเจอรถ Lamborghini หรือรถ supercar เนี่ยส่วนใหญ่เราจะแบบ ไม่สามารถเอามือเอาไปวางอะไรอย่างนี้ได้นะ อันนี้คือยกสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีโป่งซุ้มล้อที่เขาตีมารองรับเพื่อให้เวลารถขับเร็วๆแล้วช่วงล่างมันจะปั๊มอะนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยเห็นปะทุกอย่างดีไซน์มาจากโรงงานแบบนี้ไม่ใช่เขามาแต่งเอง นะครับโป่งซุ้มล้อตีออกมาตรงนี้แล้วก็ฝาครอบกระจกข้างเป็นสีดำด้านนะครับจุดติดตั้งตัวนี้ก็ตามสไตล์ของ Huracan และก็อีกอย่างที่ผมว่าเฮ้ยพอมันติดแล้วมันเก๋ดี rack เป็นไง supercar เตี้ยๆนะฮะยกสูงมามี rack ด้วยนะครับเขียนชื่อรุ่นตรงนี้เลย Sterrato นะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้คือตัว Intake นะฮะเครื่องยนต์อยู่บริเวณเดิมไม่ได้มีการย้ายแต่อย่างใดเขาคือ Huracan ปกติเลย ด้านข้างตรงนี้ก็จะมี Intake เช่นเดียวกันเห็นปะมีทั้งด้านบนและด้านข้าง นะครับหลัก Aerodynamic ก็สำคัญนะครับจุดศูนย์ถ่วงก็สำคัญ นี่ฝั่งตรงนี้ฝาถังน้ำมันนี่เปิดออกมาตามสไตล์นะครับอยู่จุดบริเวณเดิมเท่ว่ะนะฮะแผ่นปิดตรงนี้ปกติเราจะคุ้นชิน Lamborghini ที่เขาจะเป็น ด้านท้ายนะครับเป็นกระจกใสๆโชว์เครื่องใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแผ่นปิดออกมาก็จะได้ลุคที่แบบดูลุยๆมากขึ้น LP 610-4 นั่นเองด้านล่างตรงนี้ที่เสริมเข้ามา สำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ ลุคก็จะเป็นแบบกึ่งลุยๆเห็นไหมเนี่ย แล้วก็ ground clearance ก็สูงขึ้นมาระดับเนี้ย เอาเป็นว่าถ้าผมซื้อมานะฮะผมก็ขับในถนนประเทศไทยได้สบายใจขึ้นนะฮะถนนที่แบบว่ากำลังก่อสร้างเงี้ยลูดไปเลย เห็นว่าด้านหลังเครื่อง V10 นะครับนี่ เอกลักษณ์ของ Lamborghini ตรงนี้ก็จะมีตัวสปอยเลอร์ตามปกตินะสิ่งที่เขาเพิ่มเติมมาใหม่ก็คือด้านล่าง ชัดเจนมากถ้าเกิดคุณขับตามรุ่นนี้คุณจะเห็น diffuser ที่เขาดีไซน์มาพิเศษสำหรับสายลุยตัวกล้อง มาให้แล้วก็โลโก้ Lamborghini สีดำด้านๆแบบนี้นะครับปลายท่อก็ดำด้าน เอกลักษณ์ Lamborghini เนี่ย คือรถที่คุณจะรู้สึกว่าเขาเตี้ยๆแบนๆออกข้างนะครับแล้วก็เรื่องของการดีไซน์ที่เขาเน้นเขามีความเป็นเอกลักษณ์อะหลายๆรุ่นก็จะมีเอกลักษณ์แบบนี้ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันลงตัวใช้ได้เลย นะครับเอาเป็นว่าด้านหลังตรงนี่ เสียงเครื่องก็จะมีเอกลักษณ์ด้วยเพราะว่าเวลาสตาร์ททีนะแต่วันนี้เราขออนุญาตนะครับไม่สตาร์ทได้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่ารถคันนี้เดี๋ยวเขาจะเวียนไปโชว์ทั่วโลกด้วยนะครับไฟท้ายเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์คุณสังเกตไหมว่าตัว Huracan เนี่ยทั้งตอนหน้าทั้งตอนหลังจะมีเอกลักษณ์คล้ายๆเป็นทรง Y แบบนี้พวงมาลัยซ้ายเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันต่อเนี่ยทรงเขาเป็นไงรถในฝันใครหลายๆคนมือจับเปิดประตูนะครับต้องดันอย่างนี้นะ หลักการขึ้นลงรถ supercar รถ sport car เตี้ยๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราลงก้าวไปอย่างนี้นะหลักการง่ายๆคุณต้องนั่งไปอย่างนี้ก่อนนี่ นั่งไปอย่างนี้ก่อน ค่อยๆนะ หย่อนก้นลงไปก่อนนะฮะแล้วก็ เอาขาสอดเข้าไปก็จบนะครับซึ่ง Lamborghini คันนี้ด้วยความที่เขาเป็นรถสไตล์แบบแรลลี่มันยกสูงขึ้นมาไงเฮ้ยผมว่ามันขึ้นสะดวกสบายกว่าตัว Huracan ปกตินิดนึงด้วยนะ นะแต่เสียงตึ๊ดๆๆเนี่ยเขาแจ้งเตือนนะฮะระบบที่เราเปิดที่อยู่เราต้องปิดประตูนี่ โอ้โหคุณดูบรรยากาศภายใน เขาคือ ในฝันของทุกคนน่ะจริงป่ะใครก็อยากได้เกิดมาเล่นเกมก็เจอ Lamborghini เจอ Ferrari เจอ Porsche เจออะไรแล้วใช่ไหมนี่เป็นอีกคันหนึ่งที่แบบ โหผมจื้อปากตลอดเลยอะเพราะว่าใครที่ชอบสายความแรงชอบสายลุยอย่างเงี้ยมันจบอยู่แล้วนะครับอ่ะ แผงประตูตรงนี้หนัง Alcantara นะครับมีดอกตรงลำโพงนะฮะตรงนี้ที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะฮะมือจับเปิดแบบนี้เลยแล้วก็ที่เท้าแขนตรงนี้ทั้งแผงประตูเดี๋ยวจะเป็นหนัง Alcantara หมดเดิน stitching สีแดงนะครับ นี่เวลาปิดก็ position การนั่งนะครับความเป็นรถ supercar cockpit มันจะพอดีตัวมากก็แน่นอนนะครับรถ supercar คือทัศนวิสัยเขาสู้พวกรถสูงๆไม่ได้อยู่แล้วแต่คุณจะได้รับความรู้สึกว่าเราเนี่ยใกล้ตัวถนนมากที่สุดจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำ ครับกระจกตัวเนี้ยเล็กนิดนึงกระจกมองข้างนะครับแล้วก็กระจกด้านหน้าตีบๆนะกระจกหลังตัดแสงออโต้นะฮะด้านบนก็จะเป็นเรื่องของไฟส่องสว่างแล้วก็ที่บังแดดคุณดูนิดเดียวเองเห็นปะ นี่มีกระจกมีอะไรครบ เอาจริงๆ เรื่องความสะดวกสบายเนี่ยเขาสู้รถปกติไม่ได้อยู่แล้ว แต่ใครก็ยอมลำบากเพื่อให้เราได้นั่งรถในฝันของเรานะครับ บริเวณกรอบช่องแอร์นะครับดีไซน์มาเป็นคาร์บอน แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของระบบไฟนะครับ ไฟหน้าออโต้ เปิดไฟตัดหมอกตรงนี้ทั้งหมด ปรับแสงสว่างของหน้าจอนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเปิดฝาท้ายแล้วก็ฝากระโปรง หน้าจอนะฮะมาตรวัดเป็นดิจิตอลแบบนี้เรียบร้อยเขียน Huracan Sterrato นะครับ หูด้านบนก็เป็นงานคาร์บอน นะครับกรอบช่องแอร์ตรงกลางก็เป็นงานคาร์บอน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของไฟฉุกเฉินนี่ดูเสียง เปิดกระจกหน้าต่างนะครับ เปิดระบบต่างๆ ESP on off นะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นจอที่ควบคุมฟังก์ชันภายในรถ ด้านบนก็คือมาตรวัด ตรงนี้คือฟังก์ชันนะครับ ใครที่ใช้ Lamborghini เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุ้นชินอยู่แล้ว มันคือ Huracan ปกติแหละ กรอบตรงนี้นะฮะ คลุมด้วยตัว Alcantara แล้วก็เนี่ยมีเรดิโอ มี telephone นะด้านล่างตรงนี้เวลาคุณจะสตาร์ทรถนะครับ ความเป็นเอกลักษณ์ Lamborghini เนี่ยเหยียบเบรกนะฮะ เปิดฝาตรงนี้ขึ้น แล้วคุณก็กดสตาร์ทได้เลย แต่ที่นี่เขาไม่อนุญาตให้สตาร์ทก็เอาเป็นว่าไม่สตาร์ท นะครับเขาจะมีคุมแบบเนี้ยเหมือนเครื่องบินเหมือนเราอยู่ใน cockpit นะฮะของเครื่องบินน่ะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ เหยียบเบรกดันนะครับ ก็จะทำงานตามโหมดนี้เลย MPR นะครับ ซึ่งความน่าสนใจของ Lamborghini เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์มาก เวลาคุณจะเข้าเกียร์ มีเกียร์ R เกียร์ P เกียร์ N ถ้าคุณอยากจะขับเกียร์ D เนี่ย คุณต้องใช้ paddle shift เอา มันคือเอกลักษณ์ของเขานะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ ที่เท้าแขนเปิดไม่ได้ เป็น Alcantara นะครับ มีที่วางสมาร์ทโฟนนิดนึงเป็นตัวนี่ power outlet เจด้านหน้า soft แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะ เบาะทรงแบบ bucket seat แบบนี้เลยนะครับ มีปากโล Lamborghini มีงานคาร์บอน แล้วก็เอกลักษณ์ความเป็นเบาะที่รองรับการขับความเร็วสูงอะ่ะ แต่ขอบด้านข้างจะเป็นหนังนะ ตรงกลางจะเป็น Alcantara แล้วก็เจาะจริง ตรงนี้เขียน Sterrato ด้วย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการดีไซน์มาเพื่อรองรับต้นขาแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเวลาคุณนั่งเนี่ยคุณจะจมปุ๊กเลยนะครับ ส่วนพวงมาลัย Alcantara ทั้งวง ทรงเขาจะเป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตท้ายตัดนะครับ แต่มันไม่ใช่เป็นแบบวงกลมเต็มนะ จะเป็นแบบรีๆนิดนึง ซึ่งมันจะกระชับกับมือมากนะครับ ระบบไฟเนี่ยจะอยู่ที่มือทั้งหมด ส่วนใหญ่ Lamborghini เขาจะดีไซน์รถมาให้มันสามารถ manage จากตัวมือได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว นี่ไฟเลี้ยว นี่ เห็นปะ ไฟเลี้ยวเขาจะไม่ได้อยู่ที่ก้านตรงนี้นะ ไฟเลี้ยว ตบซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ตบขวา เปิดไฟเลี้ยวขวา เวลาจะยกเลิกก็กดลง1ทีนะครับ อันนี้คือไฟสูง ขับอยู่สมมติจะเปิดไฟสูงนะ คุณบีบได้เลย 3 2 1 นี่ ดูเขาฉายขึ้นดิ เห็นป่ะ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ พวกระบบปัดกระจก ปัดน้ำฝนก็อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของการปรับจอ นะฮะ เนี่ย การแสดงผลต่างๆ คุณสามารถปรับได้ แล้วแต่ชอบนะครับ โหมดการขับขี่ก็จะมี Strada Sport แล้วก็เป็นครั้งแรกที่บอกนะครับว่า Huracan เนี่ยเพิ่งมีโหมดแรลลี่นะ กดลงมามันก็จะสามารถปรับทดให้เราสามารถลุยแบบทางทรายทางอะไรได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control มีมาให้ด้วย Paddle Shift เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ shift เกียร์ลง shift เกียร์ขึ้น ซึ่งมันก็จะเป็นเกียร์ D ด้วยนะครับ เวลาจะขับเนี่ยคุณก็กด shift เกียร์ขึ้น ก็สามารถเข้าเกียร์ D ได้เลยนะเพราะปุ่ม D ก็จะไม่มี นี่คือ Lamborghini Huracan Sterrato เอาจริงเบาะมันดูดิบมากนะ เบาะดูดิบมากแต่พอมานั่งเนี่ยมันพอดีตัวเลย นะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบกระชับไปทุกส่วนเลยเนี่ยล็อกต้นแขน ล็อกสรีระต้นขาเนี่ยก็บีบ มันจะแบบเวลาขับเร็วๆเนี่ยตัวมันจะไม่โยไปโยมา เป็นรถสายลุยนะที่โคตรเท่เนี่ยทีนี้เราไปดูเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าไปลงจากรถใช่ไหมผมปลดระบบไฟก่อนปุ๊บปิดแล้ว Huracan Right On นี่ เดี๋ยวเราเปิดไฟฉุกเฉินโชว์หน่อย เวลาจะลงจากรถเนี่ยคุณก็ต้องสไลด์ออกนิดนึงเพื่อจะได้ลงง่ายๆ แล้วก็เวลาลงจากรถ supercar เนี่ยประตูคุณเปิดให้กว้างสุดนี่มันคือเหตุผลว่าทำไมรถประเภทนี้ถึงต้องมีช่องจอด supercar เพราะประตูเขาเนี่ยจะเปิดไม่เหมือนรถทั่วไป และคุณจะต้องใช้พื้นที่ในการลงเยอะ นี่แหละคือเหตุผลของเขานะครับ เวลาจะลง เอาขาออกไปก่อนอย่างนี้ นะครับ เอาขาไปก่อน แล้วค่อยๆลง นี่ นั่งไปได้เลยตรงเนี้ย เวลาเปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับ ตรง Daytime Running Light ทรง Y เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นตัวไฟเลี้ยวแทน นี่คือไฟด้านท้าย ดูซิว่าด้านหน้าของ Lamborghini นะครับ ตัว Huracan Sterrato คันนี้ ด้านหน้ามีอะไรให้บ้าง ไม่ใช่เครื่องยนต์นะ เราจะคุ้นชินไงเวลารีวิว ด้านหน้าคือเครื่องยนต์ใช่ไหมเครื่องอยู่ด้านหลัง นะครับ ด้านหน้ามีตัวช่อง power outlet 1ตำแหน่ง มีไฟสปอตไลท์สีขาว แล้วก็พวก service ต่างๆ จริงๆ ก็วางกระเป๋าเป้ได้แหละ แต่พวกกระเป๋าเดินทางไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ช่องกันนิดเดียว วางของได้เล็กๆน้อยๆแต่ก็มีโช้คมาให้คู่นะครับสำหรับตัวห้องเครื่องเวลาเราจะเปิดดูนะครับ เราเปิดสวิตช์ on ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยจะมีปุ่มกด เขาจะมีสลักไฟฟ้าก็ปลดออกมานะฮะแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยสเปคของ Huracan Sterrato คันนี้ก็ยังคงเป็นเครื่องเบนซิน V10 ขนาด 5.2 ลิตรเทอร์โบนะครับ 610 แรงม้าตามชื่อก็เลย LP 610 นะ ที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเนี่ย 560 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที เกียร์เนี่ยเป็นอัตโนมัติคลัตช์คู่ 7 สปีดนะครับ คันนี้ขับเคลื่อน all wheel drive ด้วย แล้วก็อย่างที่บอกเนาะจานเบรกเขาเป็นเบรกเซรามิกนะ พร้อมครีบระบายความร้อน โดยด้านหน้าก็จะมีขนาดอยู่ที่ 380มิลลิเมตรความหนาเนี่ย 38มิลลิเมตรส่วนด้านหลังเนี่ย 356มิลลิเมตรหนา 32มิลลิเมตรนั่นเอง0ถึง100 คันนี้นะครับอยู่ที่ 3.4 วิ ส่วน0ถึง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย 9.8 วินาทีนะครับ top speed 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง อย่างที่บอกว่าอยากเอาไปลองหวดทะเลทรายดูจังเลย เขาเซ็ตโหมดมาพิเศษอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีเอกลักษณ์มันจะมี feel ที่มันแตกต่างจาก Huracan ปกติแน่นอน เป็นไงบ้างผู้ชมนะครับ พาไปชม Lamborghini Huracan Sterrato คันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้น 26.69 ล้านนะครับ แต่คันนี้บอกก่อนว่าเขามีconfig เพิ่มเติมนะฮะหลายอย่างเหมือนกันก็เป็นว่า ดูเป็นพื้นฐานว่าการดีไซน์ต่างๆเขาเป็นไง แล้วก็เขามีลุคแบบไหนบ้าง เพราะจริง ๆ แล้วหลายคนอาจจะเคยเจอนะครับรถคันนี้ใน YouTube ใช่ไหมวันนี้ Cokey P พามาชมคันจริงนะครับจี๊ดมากนะครับเห็นรถแล้วอยากเอาไปลองขับจริง ๆ เพราะว่าอยากรู้ว่า feel ในโหมดแรลลี่ของเขานะครับขับบนทางทรายขับเป็นแบบทางออฟโรดมันจะสนุกสนานขนาดไหน เพราะเครื่องตัว 610 แรงม้าเขาเนี่ยโอ้โหตอบสนองได้ดีอยู่แล้วบนถนนทางเรียบนะครับแต่พอเป็นทางออฟโรดเนี่ยอยากรู้ว่าการส่งกำลังเขาจะจูนมาขนาดไหน แต่ผมเชื่อแหละว่านะฮะว่า Lamborghini เขาสายการจูนเรื่องของช่วงล่างเรื่องของการใช้คันเร่งต่างๆเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้ว เอาเป็นว่าหลักๆประมาณนี้นะครับ ใครสนใจรีบมาจับจอง เพราะมีจำนวนจำกัดแล้วไม่แน่ใจว่าตอนนี้ใกล้จะหมดหรือยังรีบมาคุยนะครับกับทาง Lamborghini แล้วกันนะครับ หลักๆประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ